อัปเดตฝนเวลา 8 นาฬิกากันนะครับพี่น้องครับ ตามภาพที่เห็นนี่ก็เป็นแผนที่ของ อีสานตอนล่างบริเวณจังหวัด รอยต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับนครราชสีมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ฝนที่ขอนแก่นนะครับ ฝนที่ขอนแก่นได้เคลื่อนตัวลงสู่ด้านล่างนะครับ สู่ตอนบนของนครราชสีมากัน ใกล้จะครบแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเหลือบ้างที่อำเภอพลอำเภอหนองสองห้อง อำเภอแวงน้อยแวงใหญ่นะครับ ฝนที่ของขอนแก่นก็ยังมีอยู่บ้างที่อำเภอพลณเวลา 8 นาฬิกา 8 นาทีนี้นะครับ หนองสองห้องก็ยังตกอยู่อำเภอพลตกอยู่นะครับ แวงน้อยแวงใหญ่ก็ตกอยู่นะครับ ส่วนตอนบนของโคราชก็เริ่มรับฝนอีกชุดนะครับ เป็นก๊อกที่ 2 แล้วนะครับ ประทายนะครับ ก็ตกแล้วครับ ตอนนี้ประทาย บัวลายนะครับสีดา แถวนี้ก็ตกนะครับ ตอนบนนะครับ นอกนั้นก็ที่เมืองยางนะครับ เมืองยางที่โคราชก็ตกแล้ว ส่วนที่บุรีรัมย์แล้วก็อำเภอคูเมืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ คูเมืองพุทธไทยสงฆ์อันนี้เป็นฝนมาจากสารคามนะครับ ไม่ใช่ฝนมาจากขอนแก่น คูเมืองพุทธไทยสงฆ์แล้วก็ ชุมพลบุรีของสุรินทร์ก็ยังตกอยู่นะครับในเวลา 8 นาฬิกา 9 นาที 10 นาทีนี้นะครับ อีสานตอนล่างก็เอามาตั้งแต่เมื่อคืนเลย เอาตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ยาวมายัน ขณะนี้นะครับ 8 นาฬิกาเศษๆก็ยังตกอยู่นะครับ เราหันไปดูทางด้านตะวันออกของอีสานตอนล่างก็แถวยโสธรนะครับ พนมไพรของร้อยเอ็ดนะครับ เป็นฝนที่มาจากยโสธร นะครับอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เมื่อเช้านั้นก็ตกด้านตะวันออกของอำเภอเมืองนะครับ แต่ตอนนี้มาตกอยู่ด้านตะวันตกของอำเภอเมืองนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ นะครับ อีสานตอนล่างสรุปนะครับ ช่วงเช้านี้ก็ยังมีฝนกระจายอยู่ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ เรามาดูอัปเดตกันดูว่าฝนที่กำลังจะเข้ามาในช่วงบ่ายนี้อยู่ที่ไหนกันนะครับ ฝนเป็นฝนกลุ่มความกดอากาศต่ำนะครับ เราจะพบว่านี่ครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาที่อำนาจรอยต่ออำนาจเจริญกับมุกดาหารนะครับ รอยต่ออำนาจเจริญกับมุกดาหาร สังเกตดูได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นมุกดาหารนะครับ ตรงนี้มุกดาหาร ตรงนี้อำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญ รอยต่อระหว่างอำนาจเจริญกับมุกดาหารเนี่ยฝนก้อนใหญ่ดูทำท่าจะเข้านี้นะครับ แต่ฝนชุดนี้นะครับ ฝนชุดนี้วันนี้นะครับ ช่วง ก่อนเที่ยงก็จะเข้ามุกดาหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะไหล เข้ากาฬสินธุ์นะครับ ออกจากมุกดาหารกับกาฬสินธุ์แล้วก็ตอนล่างของสกลนครนะครับ มุกดาหารเสร็จก็กาฬสินธุ์ตอนล่างสกลนครตอนบนของร้อยเอ็ดยโสธรนะครับ โดนกันทั้งหมดนะครับยโสธรโดนทั้งจังหวัดนั่นแหละครับอำนาจเจริญยโสธรโดนทั้งจังหวัด มุกดาหารโดนทั้งจังหวัดนะครับ เสร็จแล้วก็จะตรงมากาฬสินธุ์เพื่อที่จะเข้าสู่รอยต่อระหว่างขอนแก่นกับอุดรตอนล่างนะครับ รอยต่อขอนแก่นกับอุดรตอนล่างนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็พี่น้องก็รอรับเอาช่วงประมาณช่วงบ่ายไปนะครับ ขอนแก่นกับอุดรตอนล่างในช่วงบ่ายไป ส่วนช่วงเช้านี้ก็มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับสุรศักดิ์อุบลนะครับ อีสานตอนล่างด้านตะวันออกเอาหมดทุกจังหวัดแล้วครับ ช่วงเช้านี้นะครับ ดูการเคลื่อนตัวนะครับ ส่วนนครพนมเราจะโดนก้อนนี้นะครับ จะโดนก้อนบนนี้นะครับ ก้อนบนนี้ นครพนมจะโดนก้อนบนนี้นะจะเข้านครพนมนะครับ ก้อนบน แต่ตรงกลางเนี่ยเข้ามุกดาหารแน่นอนนะครับ ตรงกลางๆของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยเข้ามุกดาหาร ส่วนทางนครพนมสกลนครเราก็จะได้รอบขอบรัศมีนะครับ ของการหมุนตัวของกลุ่มหย่อมความกดอากาศต่ำชุดนี้นะครับ อีสานตอนล่างเราก็ยังเต็มหลายจังหวัดอยู่นะครับ ไล่จากอำนาจเจริญยโสธรลงไปจนถึงอุบลศรีสะเกษนะครับ ช่วงเช้านี้ก็ยังตกต่อเนื่องอยู่นะครับ แต่พอสายเข้ามาก็หลังจากเข้ามุกดาหารเสร็จนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่อำเภอเมืองมุกดาหารตอนล่างแล้วครับอำเภอเมืองมุกดาหารตอนล่างเนี่ยเริ่มแล้วครับ เริ่มตกแล้วครับ ดอนตาลนิคมคำสร้อย ดอนตาลนิคมคำสร้อย เมืองมุกดาหารเริ่มเข้าก่อนแล้วนะครับ ก็จะไหลมาเรื่อยๆไหลเข้ามา ไหลเข้ามาตรงกลางของภาคอีสานเลยนะครับ เส้นทางนี้มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่น ส่วนจังหวัดข้างล่างและข้างบนก็ได้รับไปตามๆกันนะครับ จะหนักจะเบาก็ขึ้นอยู่กับวาสนาได้พี่น้องเด้อ อัปเดตฝนเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้น่าจะเอาตอนกลางวันเลยนะครับ พี่น้องครับ ฝนวันนี้เนี่ยอีสานบนตอนนี้แม้ว่าหลายพื้นที่จะยังแดดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร ตอนนี้ยังแดดอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กระทบเมฆฝนตอนนี้ยังอยู่แถวลำน้ำโขงอยู่นะครับ เมฆลำน้ำโขง แต่มุกดาหารนครพนมอำนาจเจริญแถวนี้เขาไม่มีแดดแล้วนะครับเขาไม่มีแดดแล้ว สักครู่คงจะเคลื่อนเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ย่าบนนะครับ ติดตามเข้ามาบอกต่อกันด้วยนะครับ ฝนช่วงนี้ดูแล้ว จะหนักอยู่ที่มุกดาหารนะครับ จะหนักอยู่ที่มุกดาหาร ที่อื่นๆก็คงจะปรอยๆ คงจะปรอยๆ แล้วก็มีหนักมีเบานะครับ สลับกันไปแจ้งให้ทราบทั่วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ